สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีหัวใจรักการเกษตรทุกท่านครับคลิปนี้ผู้จัดการหัวใจเกษตรจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ มะม่วงมหาชนกว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรจะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามรับชมได้เลยครับ ใช่แล้วครับเพื่อนๆที่มีหัวใจรักการเกษตรทุกท่านครับที่เห็นอยู่นี้นะครับเพื่อนๆเป็นมะม่วงมหาชนก หรือมีอีกชื่อหนึ่งนะครับชื่อว่าราชาทรงโปรดครับมะม่วงแต่ละสายพันธุ์ มีต้นกำเนิดเป็นมาอย่างไร โดยเฉพาะครับ มะม่วงมหาชนกชื่อนะครับมหาชนก แล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งคือราชาทรงโปรดนั้นมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจวันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆมา พูดคุย เรื่องมะม่วงมหาชนก ที่ใต้ต้นมะม่วงเลยก็แล้วกันนะครับว่า จริงๆแล้วมะม่วงมหาชนกเรานะครับ เป็นมะม่วง สายพันธุ์ไทยแท้หรือเป็นสายพันธุ์ที่ เป็นการผสมพันธุ์กับมะม่วงพันธุ์อะไรนะครับ ในราวนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า วันที่ สิบหก มีนาคมนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พร้อมด้วยพระราชินีครับ เสด็จพระราชดำเนินนะครับไปที่ จังหวัดลำพูน บ้านป่าไผ่ตำบลป่าไผ่ นะครับก็ ทรงไปเยี่ยมราษฎรนะครับ แล้วก็ ที่จังหวัดลำพูน จะมีพระสหาย ส่วนพระองค์นะครับ ชื่อว่านายเดช ทิวทองนะครับ นายเดชทิวทองเนี่ยมีสวนมะม่วงนะครับอยู่ เมื่อ ในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับกับสมเด็จพระราชินีเนี่ย ทรงตรวจเยี่ยมราษฎรนะครับเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยเสด็จเป็นการส่วนพระองค์นะครับ ไปชม สวนมะม่วงของนายเดชทิวทองนะครับซึ่งมีมะม่วงอยู่ต้นหนึ่งที่พิเศษมากนะครับ นั่นก็คือเนี่ยเมื่อก่อนจะยังไม่มีชื่อนะครับ นี่ครับ มะม่วงสายพันธุ์นี้นะครับนายเดชผิวทอง เอ่อเท่าที่ทราบก็คือว่ามันเป็นการข้ามเขาเรียกว่าผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างมะม่วงสองสายพันธุ์ หนึ่งก็คือมะม่วงพันธุ์หนังกลางวัน นะครับพันธุ์มะม่วงหนังกลางวันเนี่ยเป็นมะม่วงพันธุ์ไทยแท้นะครับ มะม่วงหนังกลางวันเนี่ยฮะเพื่อนๆมาดูนิดนึงนะครับ สีลักษณะเด่นของมะม่วงหนังกลางวันเนี่ยครับ สีก็จะลูกจะเป็นประมาณนี้แต่จะเป็นสีเขียว ลูกใหญ่ยาวสีเขียวนะครับจะไม่มีสีสันอื่นนะครับ แต่นะครับ มะม่วงอีกพันหนึ่งนะครับที่มาผสมข้ามสายพันธุ์กับมะม่วงนะครับหนังกลางวันก็คือมะม่วงพันธุ์ Sunset เป็นมะม่วงที่ อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ รัฐฟลอริดานะครับมะม่วงพันธุ์ Sunset นะครับจะเป็นลักษณะลูกกลม ลูกกลมผิวเขาจะ มีผิวสวยอย่างนี้ครับเพื่อนๆมีผิวสีเหลืองอมชมพูนะครับ แล้วก็ หนังกลางวันเนี่ยมันจะออกเขียว นะครับเขียวแต่ลูกยาวสวย สองสายพันธุ์นี้นะครับมันเป็นการผสมพันธุ์โดยบังเอิญตามประวัตินะครับไม่ได้มีการมาผสมพันธุ์กันทางวิชาการอาจจะปลูกปลูกใกล้กัน ปลูกใกล้กันแล้วอาจจะเป็นการผสมทางเกสร ก็เลยออกมะม่วงพันธุ์นี้มานะครับ พันธุ์นี้มาก็คือ มีลูกยาว นะครับมีลูกยาว นะครับสวยนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็มีสีสันเพิ่มเข้ามา มีสีสันสวยงามเพิ่มเข้ามา รสชาติก็จะเป็นรสชาติ หวานอมเปรี้ยวนะครับเป็นมะม่วงกินสุกถ้าทานดิบก็จะออกเปรี้ยวนะครับหนังนะครับ ผิวเนี่ยนะครับผิวเปลือกเนี่ยจะหนานิดนึงนะครับ เป็นมะม่วงที่มีคุณค่าทางอาหารนะครับทราบว่า มีสารต้านอนุมูลอิสระ นะครับ ก็คือสารต้านมะเร็งนั่นเองนะครับ ต่อด้วยนะครับ เมื่อนายเดชผิวทองนะครับ ได้ พานะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าไป ดูมะม่วงพันธุ์นี้ นะครับแล้วก็ได้ถวายให้ในหลวงได้ชิมนะครับมะม่วงพันธุ์นี้ ในหลวงก็เลยนะครับ ให้นามของมะม่วงพันธุ์นี้นะครับเพื่อนะครับเป็นขวัญกำลังใจให้กับนายเดชผิวทองว่าพันธุ์มหาชนก นะครับแล้วก็มีอีกฉายาหนึ่งก็คือราชาทรงโปรดก็คือในหลวง รัชกาลที่เก้านะครับ ทรง ชิมแล้วชอบนะครับมะม่วงพันธุ์นี้นะครับก็เลยให้อีกชื่อหนึ่งว่า ราชาทรงโปรดนะครับ นี่คือที่มาของมะม่วงพันธุ์มหาชนกนะครับไม่ใช่มะม่วงพันธุ์ของไทยแท้นะครับเป็นมะม่วงสองสายพันธุ์นะครับก็คือพันธุ์หนังกลางวันของ ประเทศไทยและก็มะม่วงจากสหรัฐอเมริกาก็คือพันธุ์ Sunset นะครับจาก รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา ผสมพันธุ์กันโดยบังเอิญนะครับก็ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ เป็นมะม่วงมหาชนกที่มีความโดดเด่นนะครับ สีสันสวยงามนะครับ ดูดีๆนะฮะสีสันสวยงามมากนะครับ สีออกชมพูนะครับ เหลืองชมพูสวยน่าทาน แล้วก็มีกลิ่นที่หอมนะครับ เป็นเอกลักษณ์หอมเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านนะครับเพื่อนๆที่ไม่ชอบทานมะม่วงหวานจัดนะครับอันนี้เหมาะมากเลยนะครับ เป็นมะม่วงที่ไม่หวานจัดนะครับ มีหวานแล้วก็ติดเปรี้ยวนิดหนึ่งนะครับ ก็หอมน่ารับประทาน เป็นมะม่วงพันธุ์เศรษฐกิจใหม่ก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เป็นมะม่วงที่ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับในการนะครับ ให้ชื่อ มหาชนก ก็เลยเกิดเป็นนะครับมะม่วงที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ วันนี้ผู้จัดการหัวใจเกษตรนะครับ มาเก็บมะม่วงนะครับ มหาชนก ก็เลยจากจะนำนะครับข้อมูลนะครับประวัติความเป็นมาของมหาชนกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ ท่านไหนอาจจะมีความสงสัยว่ามหาชนกเป็นมะม่วงพันธุ์ไทยแท้หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็คงจะได้รับทราบข้อมูลนะครับ ผู้จัดการหัวใจเกษตรก็ถือว่า นำข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน หากมีข้อ ผิดพลาดบกพร่องประการใดนะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งมาได้นะครับ จะได้รับการแก้ไขนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ให้กำลังใจด้วยการกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผู้จัดการหัวใจเกษตรสำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ